หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบกิโลกรัมสัดส่วนนะครับสี่สิบสาม ยี่สิบแปด สี่สิบสามนะครับหน่วยงาน
น้องสิรธีบุญธาค่ะ
ครับผู้เข้าประกวดท่านที่สองนะครับน้อง
โอ้ยอันนี้มันบอกอายุสี่สิบนะนะเจ้าเนาะสูงร้อยหกสิบห้าน้ำหนักเจ็ดสิบห้านะเจ้าอกสามสิบสี่เอวสามสิบหกสะโพกกระวักก้นสี่สิบเจ้า
แม่น ร้านแอบแซบส่งเข้าประกวดครับ น้องบัวเกี่ยงงามเปียงฟ้านะครับ
ติดตามมาด้วยหมายเลขสามเจ้านั่งแสนน้ำหนักหกสิบสองอกสามสิบหกเอวสามหกสะโพกสามสิบแปดส่งประกวดโดยซิต้าใช้ได้ใช้ดีไม่มี ออย
อย
อีหว่า
อันนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเก่านะครับ
เจ้าติดตามมาด้วยหมายเลข
นะครับอายุสามสิบสามปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหนักหกสิบแปดกิโลกรัมนะครับสัดส่วนสามสิบหก สามสิบสอง สามสิบแปดนะครับแล้วก็ค่ายนางงามเจ๊อ้วนส่งเข้าประกวดครับ
เจ้าขอเสียงปรบมือดังๆตอยกาเนาะเป็นกำลังใจให้สาวงามตอยเจ้า ติดตามมาด้วยผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าน้องชนันชิดน้ำหนักห้าสิบอกอ่าห้าสิบหกนะเจ้าอกสามสิบสี่เอวสาวหกสะโพกสามสิบแปดเจ้ามิราน่าพรินเซสคลินิกสาขาแม่เสรียงส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับผมลำดับต่อไปครับหมายปีนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหนักเจ็ดสิบสองกิโลกรัมสัดส่วนสามสิบแปด สามสิบ สี่สิบสองร้านน้องน้ำเฮงเฟอร์นิเจอร์ส่งเข้าประกวดครับ
เจ้าโอ้ยผ่านไปนะเจ้าหกสาวงามงามแตะงามว่านะเจ้ากรรมการได้เจ็บหัวกินพาราไปห้าเม็ดแล้วนะเจ้าติดตามมาด้วยนะเจ้าหมายเลขเจ็ดนะเจ้าน้องพิชยาพักพุทธิเมธาวุฒินะเจ้าอายุสาวหกปีสูงร้อยแปดสิบสองเจ้า
ครับต่อไปนะ
ส่งประกวดโดยบ้านชานเมืองเจ้า
ครับผมต่อไปครับหมายเลขแปดนะครับน้องลินรัชยานะครับอนันตานะครับอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับหนักหกสิบกิโลกรัมนะครับสัดส่วนนี้พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ
เจ้าขอเสียงกองเชียร์หน่อยเจ้า และติดตามมาด้วยหมายเลขเก้าเจ้าน้องนลินนาราพดุงกิจเจ้าอายุสาวเอ็ดสูงร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักไข่ใส่เนี่ยร้อยปลายเแต่ก็นะเจ้าเนาะร้อยสิบเก้ากิโลอกสี่สิบห้าเอวสามสิบเก้าสะโพกสี่สิบห้าห้องเสื้อปิยสกุลส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับน้องๆบอกว่าปีนี้ส่วนสูงน้ำหนักสัดส่วนบัตรสำคัญนะฮะอยู่ที่ลีลาท่าประกวด เทพีสงกรานต์จำแลงนะครับของอบต.ปางหมูนะครับภายใต้งานแล่แปวแอลปางหมูนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ
เจ้าขาดแถมหมายเลขหนึ่งนะเจ้าเนาะยืนอยู่ข้างๆท่านรองเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ พอดีจริงๆเอาฮับสิบหมายเลขนะฮะเหลือหนึ่งก็พอดีโอ้โห เห็นก็ครับพี่เวียงสอนบอกว่าน้องเปิ้ลอาจจะดู มีน้ำมีนวลนักเลย
งามของเราอ่าใครที่จะส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยสติกเกอร์นะเจ้าเนาะเฮ้อเราในช่วงนี้เราจะเฮ้อสาวงามของเรานะเจ้าเนาะ
ครับ ลงไปพักผ่อนก่อน
ได้ลงไปพักผ่อนนะเจ้าก่อนกันแล้วกันนะเจ้าเนาะไปเตรียมนะเจ้าเสริมความงามนักกว่านี้แถมนะเจ้าเพื่อที่จะขึ้นมาในรอบต่อไปนั่นเองเจ้า
ครับขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้งเก้าคนเลยครับในรอบแรกนะครับส่วนหลักเกณฑ์กฎกติกาการตัดสิน
สิบสาม เมษาเวียนมาครบบรรจบ ค่ะ Hello welcome to Maehongson สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเสียที่บุญทา ชื่อเล่นน้องบุ๋มบิ๋ม อายุ สิบแปด ปีค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ มาจากชั้นมัธยมปลายนะคะ จาก ศิลป์วิทย์ ศิลป์อังกฤษคำนวณค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ อดีตเคยเป็นอดีตคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์อดีตคณะกรรมการสภาเขตนักเรียน อดีตคณะกรรมการสภานักเรียนเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตอนนี้กำลังเป็นดีเจให้กับรายการ วัยรุ่นนะคะในสวทจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ขอฝากแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องบุ๋มบิ๋มคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสาวงามหมายเลขหนึ่งนะครับน้องศิรธีบุญพานะครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้นะคะโยนโฉมนะคะสาวงามของเรานะคะอ่อนช้อยเหลือเกินนะคะสวยจริงๆ
สวัสดีเจ้าฮัลโหลฮัลโหล ขออนุญาตทดสอบไปนะเจ้า สาธุสาธุสาธุเจ้าตี้เจ้าแดนเจ้าแสนดินกี่น้องมาวันนี้ ขอให้น้องมีโชคมีใจตัวเด้อโอ้แนะนำตัวมาได้ไฟดับตึงงานเฮ้ย <laughs> ตายแล้ว สวัสดีเจ้าหมายเลขสองน้องบัวเกียงงามเปียงฟ้าเปลือกตาสีชมพูหรือน้องแสงสาเข้าห้าแน่ แต่วันนี้เพื่อนเอาเข้าสี่คนต้องขอเข้าสี่คนเลยนะเจ้า น้องแสงซาอายุสี่สิบปีฟังบอกพี่เจ้าสี่สิบปีเกิดปีมั่นวันกล้าเวลาทุ่มปีมั่นคือมีความมั่นใจวันกล้ากล้าที่ขึ้นมาประกวดนี้เวลาทุ่มทุ่มเทเต็มที่เจ้า ตอนนี้น้องบัวเกียงปฏิบัติหน้าที่สั่งกุงห้องเครื่องอยู่ที่ร้านแอบแซบสั่งกุงห้องเครื่องหรือว่าแม่ครัวนั่นเองเจ้า วันนี้น้องบัวเกียงดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องผู้คนในวันนี้นะเจ้า ก่อนในวันนี้ต่อเข้าวันปีใหม่แล้วน้องบัวเกียงขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องอยากอวยพรปีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนอะ ตั้งใจนะเจ้าเอวังหนตุอันจาในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันละดีที่ขึ้นปีใหม่อันวันสังขารก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วภาวะยาวันก็มาฮอดมาเจอ ขอให้อยู่จุ่มเนื้อเย็นใจเป็นอย่าได้มีเพศมีไปมาปกครอง ขอให้เป็นตีฮักของตึงหมู่คนหมู่เทวดาทั้งหลาย ตึงเมื่อยามตื่นตึงเมื่อยามยืนตึงเมื่อยามนั่งตึงเมื่อยามนอน ตอนกินก็อย่าขอให้ได้ผ่านตอนต้านก็อย่าขอให้ได้เสียงขอผู้คนทับปอนนะเจ้าสาพีติโยวิวาจันตุสาภะโลโกวินัจตุปเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวัฒนสิลิสนิจังปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเจ้า
จบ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 
สาธุ
ลำดับต่อไปประเคนเลยเจ้า <laughs> จะตุปัจจัยไทยธรรมไทยทาน
สุดท้ายนี้น้องบัวเกียงขอฝากไว้ว่า เมื่อใดที่ปากหมูยังมีถั่วเน่ากระเทยเท่าคนนี้ก็จะอยู่ที่ปากหมูขอบคุณค่ะ
ครับน้องบัวเกียงบัวเกียงงามเปียงฟ้าหมายเลขสองขออนุญาตประชาสัมพันธ์น้อยหนึ่งนะครับถึงร้านค้าขอความร่วมมือท่านงดใช้ เตาปิ้งย่างไฟฟ้าเนาะตอนนี้ไฟเรามีปัญหา เพราะว่ามันโหลดนะครับอ่ามันจะกระทบกับไฟภายในงาน ตอนนี้ดับไปหมดแล้วนะครับเนาะขอความร่วมมือแต่แต่เลยนะครับ ขอเจ้าหน้าที่อบตเดินบอกตัวเองนะครับ ร้านไหนที่ใช้เตาไฟฟ้าขอถอดปลั๊กออกเลยนะครับเนาะแล้วก็ขอช่างไฟอบตมาเช็คระบบไฟด่วนเลยนะครับ
เออข้าเจ้าก็นึกว่า
ประถมเหตุแห่งปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน และวิถีชีวิตอันทรงคุณค่าพฤกษธรรมศาสตร์แสงส่องสองฝั่งปลายตระการตา นับเป็นบุญและวาสนาของดิฉัน ดุจดิว กันวราภูริพัฒนานนท์ผู้เข้าประกวดและร่วมสืบสานใจที่ศรัทธาต่อประเพณีสงกรานต์ขอรวมใจตั้งมั่น สู่เหล่แป่วแอวปากหมู สวรรค์บนดินใครว่าไม่มีอยู่จริงคะ ที่ที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้ เปรียบเสมือนสวรรค์ของชาวแม่ฮ่องสอน ดังนั้นแล้วน้องดุจดิวจึงอยากใช้โอกาสตรงนี้ เชิญชวนนักท่องเที่ยวและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์ค่ะ ซึ่งเหอย่อเมื่อในย้อนปอแม่พี่น้องแบ่งกำลังเจอน้องจอมค่ะออยินโจมเราเหย่านำนำค่ะไม่สูงค่ะ
เจ้าผ่านไปสามสาวงามนะเจ้านะวันนี้มีผู้เข้าประกวดทั้งหมดเก้าสาวงามด้วยกันนะเจ้าติดตามมาด้วยนะเจ้าสาวงามลำดับที่สี่เจ้า
น้องพานุสราชายาสิรินะครับ หมายเลขสี่ครับ
คือความชิบหายของกระเทยเจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นางนางสาวพนุสราหรือน้องโดนัทเจ้า ห้องเสื้อคนอ้วนกระเทยเมืองปอนส่งเข้าประกวดค่ะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำคมไว้ว่า ดีกับกระเทย
อันนี้มันต้องว่าสปิริต
ครับสปริตอันนี้บ่ได้มีการเตรียมกันหรือแกล้งกันเนาะมันระบบระบบมีปัญหาจริง ๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือร้านค้านะครับ ขอท่านถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าของของร้านเลยนะครับเนาะอ่าเพราะว่าไฟในงานมันดึงกันหมดนะครับ ตอนนี้ครับ
โอ้โหนะตอนนี้บนเวทีของเขาโดดเด่นสวยงามนะจ๊ะถึงแม้แสงไฟจะดับหรือริบหรี่ลงนะจ๊ะแต่ออร่าความสวยของ ส่งแรงเชียร์แรงใจนะเจ้าฮือได้นะเจ้า
แม่น้ำปาย ห้วยฝายคอ ถั่วแปหล่อ น้ำมันงา ถั่วเน่าแผ่นขึ้นชื่อลือชา ทรงคุณค่าวัฒนธรรมไทย กราบแทบเท้าท่านนายก กราบแทบอกท่านคณะกรรมการ และขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวปางหมูที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าน้องแฮปปี้ นางสาวชนันชิดาโรจน์ปิยะโสพล อายุ สิบเก้า ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการมุ่งเน้นสร้างแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ มิราน่าพรินเซสคลินิก สาขาแม่เสนียงส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้น้องแฮปปี้ก็เดินทางมาไม่ไกลไม่ไกล แง่ก็ขอฝากช่วยให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องชาวปางหมู เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ คิดซะว่าน้องแฮปปี้เป็นลูกในบ้านเป็นว่าในสวนสักคน สุดท้ายนี้ ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายให้ประสบโชคพบอำนวย เป็นท่านหญิงให้ได้ผัวรวยทั้งใหญ่ทั้งยาว ขอบคุณค่ะ
นี่ไข่สาตู้พ่องนี่นะเจ้านะกำอวยพรสุดท้ายเนี่ย
ครับน้องชนันชิต โรจน์ปิยโสพลนะครับหมายเลขห้านะครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะเจ้าคารมคมคายความสวยของกระเทย ผู้หญิงอย่างเราต้องชิดซ้ายและขวาเลยนะเจ้าเนาะอ่ะ
ครับ ต่อไปหมายเลขหกครับน้อง ประภัสราน้อยเนาะเดียวจะมีปัญหาแหมนะครับตอนนี้ไฟเข้าสู่ระบบปกติแล้วนะครับต้องขอความร่วมมือตัวนะครับเนาะ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ให้ช่ำเย็น ให้ชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย กราบสวัสดีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขหกน้องใบหม่อนประภัสราน้อยพิมายอายุ ยี่สิบสี่ ปีจบชั้นปริญญาตรีหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการการค้าชายแดนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนผู้ส่งเข้าประกวดบ้านปางหมูและร้านน้องลำเฮงเฟอร์นิเจอร์ปัจจุบันน้องใบหม่อนทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์บนช่องทางออนไลน์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกหมื่น คนดังนั้นนะคะน้องใบหม่อนถ้าหากค่ำคืนนี้น้องใบหม่อนได้รับรางวัลชนะเลิศน้องใบหม่อนจะนำวัฒนธรรมรวมถึงกิจกรรม Midnight Songkran ที่องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ได้จัดขึ้นเผยแผ่ผ่านสื่อโซเชียลของน้องใบหม่อนอย่างแน่นอนค่ะ และน้องใบหม่อนนะคะ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องและท่านคณะกรรมการทุกๆคนค่ะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวหน้ามนลูกหลานคนปางหมูคนนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้น้องใบหม่อนขอฝากไว้ว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่โลภเป็นลาภอันประเสริฐอโรคยาปรมาลาเทย บุคคลใดมีเมียเป็นกระเทยบุคคลนั้นดีเลิศประเสริฐศรีขอบพระคุณค่ะ
ผมเชื่อว่ามีหลายคนสาธุแน่นอน <laughs> ครับ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะผมก็แอบ
แม่นนะเจ้า
เกือบสาธุไปแล้วนะ
อ่าแม่นแม่นนะเจ้าตะกี้นี่นะนะเจ้าเนาะท่านรองมาว่าอย่ามางามแต่งามว่าปี้ดีเจเวียงสอนนะเจ้าเนาะ
ครับน้องใบหม่อนนะฮะน้องหมายเลขหกนะครับ ต่อไปครับหมายเลขเจ็ดนะครับ น้องพิชยาภักดิ์พุทธิเมธาวุฒินะครับ เชิญเลยนะครับ
เรียนท่านประธานการจัดงาน และขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ และขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปางหมูทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ด น้องสปายพิชยาภักดิ์พุทธิเมธาวุฒิปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี สำเร็จการศึกษาชั้นปริญญาชั้นปริญญาตรีจากคณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ น้องสปายเองนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้จัดการประกวดนะคะ ในครั้งนี้ที่ช่วยส่งเสริม แอล จี บี ที คิว ของพวกเราและช่วยสืบสานประเพณีนี้ น้องสปายดีใจมากเลยนะคะที่ได้มีส่วนร่วมกับงานในครั้งนี้น้องสปายขอสัญญาว่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและช่วยอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทย ให้งดงามต่อไปค่ะ น้องสปายขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่บ้านชานเมืองและชุมชนบ้านชานเมืองนะคะที่ให้การสนับสนุนน้องสปายในครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วน้องสปายเองนะคะ ก็เป็นลูกหลานชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ขอพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่วยรักและเอ็นดูน้องสปายคนนี้ด้วยนะคะและขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องทุกๆคนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ชาวสาวงามท่านที่เจ็ดนะเจ้าส่งโดยบ้านชานเมืองส่งเข้าประกวดผ่านไปเจ็ดสาวงามโปรไฟล์ดีๆตั้งนั้นคารมคมคายกับบาดใจกรรมการนะเจ้าเนาะ ติดตามมาด้วยสาวงามหมายเลขแปดน้องลินรัชยาอนันตาเจ้า
เรียนท่านประธานการจัดงาน กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลปางหมูและชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่น่ารักทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดน้องจีจี นางสาวรินรชยาอนันตา ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีค่ะกำลังจะเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สาขาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ น้องจีจีเป็นลูกหลานของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกถิ่นประเพณีงาม วันนี้น้องจีจี้เดินทางมาตามหาแรงเชียร์และแรงใจ จากพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่น่ารักทุกท่าน ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่น่ารักทุกท่าน ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้กับสาวน้อยหน้ามนคนหน้าหวาน ประสบการณ์ยังน้อย ขอดอกไม้ให้หนูเต็มแขน ขอคะแนนให้หนูเต็มร้อย ให้กับกระเทยน้อยคนนี้ด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะน้องจีจี้ได้อยู่ในงานเหล่แป่วแอ่วปางหมู งานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและการท่องเที่ยว ซึ่งจัดโดยผู้ใหญ่ใจดี โดยองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูของเรานั่นเองค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ น้องจีจีต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับเวทีการประกวดในครั้งนี้ ที่เปิดโอกาสให้น้องจีจีได้มาแสดงศักยภาพ และร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปแล้วนะเจ้าหมายเลขแปดน้องจีจี้นะเจ้าอ้อนแล้วอ้อนแถม
ครับผม ผมเชื่อว่ากรรมการก็น่าจะมีหวั่นหวั่นใจพ่องนะครับเนาะกับคำออดอ้อนในรอบแนะนำตัวรอบนี้นะครับ
เจ้าติดตามมาด้วยผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าเจ้าน้องนารินนารานาลินนาราพดุงกิจเจ้า หรือว่าน้องน้องโอเค อ่า
โอเคนะ ครับสาวงามเราก็ มีเก้าท่านนะครับนอที่สมัครประกวดเทพีสงกรานต์จำแลงนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับ
เจ้าปีนี้คึกคักขนาดนี้นะเจ้าเนาะปีหน้าจะขนาดไหนนะเจ้าเนาะนี่แค่เก้าสาวงามนะเจ้างามแตะงามว่านะเจ้าเนาะ
ครับ ถ้าได้รับการตอบรับที่ดีจากพ่อแม่พี่น้องอย่างวันนี้ก็ปีหน้าท่านนายกท่านคณะผู้บริหารก็น่าจะ น่าจะจำเป็นต้องจัดแผนละนะครับ
เจ้า
<laughs> แนวอย่างนี้ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงออกเนาะถึงความสามารถอะไรอย่างตัวครับ
ส่ง เจ้าแล้วก็ได้โชว์ความสวยความงามโตยนะเจ้า
ครับผมเชิญเลยครับน้องโอเค
กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปางหมูทุกทุกท่านค่ะ ผู้เข้าร่วมประกวดหมายเลขเก้าน้องนิชินนรินนาราพดุงกิจ อายุ ยี่สิบสี่ ปี จบชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนบ้านเรานี่เองค่ะ และในวันนี้ค่ะ น้องนิชินได้รับแรงบันดาลใจจากนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนางมโหธรเทวี ทรงพหุรัตน์ทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนินรัตน์พักหาปักเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตามาเหนือหลังมยุรา เป็นพาหนะนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องนิชินได้หยิบยกสีม่วง และได้ปรับให้เข้ากับสัดส่วนของน้องนิชิน และให้เข้ากับตามยุค และให้ทันสมัยให้ได้มากที่สุดค่ะ และวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูนำโดยท่านอุกิจแสงงามนายกอบตของเรานั่นเองค่ะ ที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราชาว แอล จี บี ที คิว เอ พลัส และสาวประเภทสองค่ะ ที่ให้พวกเราร่วมเป็นอีกส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสืบทอดสืบสาน และหวงแหนวัฒนธรรมและประเพณีของชาวแม่สอดนั่นเองค่ะ สุดท้ายท้ายสุดในนี้ น้องนิชินอยากจะฝากกลอนเล็กๆน้อยๆไว้ว่า อายครูไม่รู้วิชา อายภรรยาไม่มีบุตร แต่ถ้าอยากเสียวสุดๆ อย่าอายตุ๊ดอายกระเทยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
คารมแต่ละท่านเนาะ
โอ้โห แต่ละแต่ละสาวงามนี่ปิดท้ายได้แบบ โดนใจ <laughs> เนาะ ไม่แพ้กันเลยนะทั้งทั้งเจ้าทั้งเก้าคนเลยนะครับเนาะ
แม่นจนพี่ดีเจอ้าปากหมูจะอู้อย่างแล้วมาเดียวนี้นะเจ้าเนาะยอมการนะเจ้า
ครับพี่เวียงสอนอย่าไป ยืนใกล้ๆน้องเขานะเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเทียบปฏิดเลยนะผมว่าเนี่ย
อ๋อเจ้าเนาะเผื่อว่าเดี๋ยวน้องๆจะได้แบ่งความสวยความงามให้ป้าสักหน่อยหนึ่งนะเจ้าเนาะ
ครับผมวันนี้นะคะการประกวด